สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้มา เติมเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับ อันนี้ผมเพิ่งถอนไปเมื่อวันที่ 9 นะในส่วนวันนี้นี่วันที่ผมอัดคลิปมาครับก็คือวันที่ 11 นะครับ ก็ 2 วันนะครับ ก็เข้ามาไปเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ เข้ามาตั้งแต่ 5 ชั่วโมงที่แล้วนะ แต่ว่าผมเพิ่งจะมาเติมนะครับก็ขออนุญาตไปเติมเลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมถอนทั้งหมด 21 ครั้งนะครับ ก็ถอนไปเรียบร้อยละ ตัวนี้เนี่ยก็จะได้เติมนะครับ อันนี้ก็คือวันที่ที่ แจ้งถอนไปนะครับวันที่ 9 ในส่วนของยอดเงินเข้าก็คือวันที่ 11ไม่ใช่ยอดเงินเข้านะครับ ก็คือเราสามารถเติมได้นะครับ ก็คือวันที่ 11ก็กดคีย์ตรงนี้นะครับ ตัวสีแดงก็กดไป แอปนี้เนี่ยแทบจะเป็นแอปหลักที่ผมหาเงินเลยนะ ตัวนี้เนี่ยก็ถอนเข้าTrue Money Wallet นะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่มีค่าธรรมเนียมนะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีวันที่ ออกวันหมดอายุนะครับ วันหมดอายุเนี่ยก็นับไปนะครับ เดือนวันที่7 มกราคมนะครับเดือนนี้เนี่ย ก็เดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ 6 เดือนเลยนะก็ 6 เดือนนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างนานนะเอาผมขออนุญาตเติมเลยนะครับ แล้วก็กรอกเบอร์ wallet ของเรานะครับ ขออนุญาตเช็คนิดนึงนะครับโอเค กดไป ก็รอเงินเข้านะครับ ไม่เกิน 1 นาทีก็เข้านะครับสำหรับตัวนี้นะก็เข้ามาไปเรียบร้อยนะครับเนี่ย ก็มีข้อความแจ้งเตือนมาแล้ว อันนี้เนี่ยผมก็เล่นแอปนะครับ สะสมเงินไปเรื่อยนะครับแทบเป็นแอปหลักของผมเลยนะครับที่ผมเล่นนะ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของการหาคะแนนนะครับ ถามว่าหายังไงบ้าง หลักๆเลยนะครับ ก็คือเช็คอินทุกชั่วโมง ก็คือตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เช็คอินประจำวันนะครับ ในส่วนของเช็คอินประจำวันเนี่ย เราต้องกดรับทุกชั่วโมงก่อนนะให้คลิก 3 ขีดตรงนี้นะครับก็จิ้มไปนะ จิ้มตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กดรับทุกชั่วโมงนะครับก็คือตรงนี้ กดไปปุ๊บ จิ้มไปนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมจะ ได้รับก็คือ 10 ถึง 60 นะ มันจะสุ่มนะครับ ขั้นต่ำก็ได้ 10 สูงสุดก็ 60 นะครับ แต่ในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมเลเวลค่อนข้างสูงนะ เลเวล 76 แล้วนะครับไอ้77 แล้ว ก็กดจิ้มตรงนี้นะครับ กดจิ้มไปแล้วก็กดเคลมนะครับ ก็ดูว่าจะได้กี่คะแนน อันนี้ได้ 42 นะ ในส่วนของ XP นะครับ ก็คือตัวนี้จะได้ 4 ก็คือสามารถอัพเลเวลได้นะครับ โอเค มาดูในส่วนของ dashboard ขออภัยด้วย ก็ตัวนี้นะครับที่ได้ 4XP ตรงนี้นะครับ ก็คือหาอีก 581 ก็จะ level up เป็น 78 นะครับ ก็คือตรงนี้ แล้วก็ได้รับในส่วนของเวลาทำแบบสอบถามผ่านเนี่ยจะได้เพิ่มอีก 0.95% นะครับ แล้วก็รับคะแนนด้วย 1,155 ในส่วนของ Daily Bonus ก็จะมีสูงขึ้นนะครับ เพิ่มอีก 20 นะ Daily Bonus ก็คือจะรับตรงนี้นะครับ คือแล้วแต่คะแนนถ้ามันถึงนะครับ ก็ตามนี้ ในส่วนของตัวนี้ผมถอนไปวันที่ 9 ใช่ไหม คะแนนผมตอนนี้เนี่ยก็คือ 27,542 นะครับ มาดูในส่วนของการถอน gift card นะครับ ก็กดไป ผมอาจจะอัดคลิปนี้บ่อยหน่อยครับช่วงนี้เพราะว่าผมก็หาเงินจากตัวนี้เป็นหลักจริงนะครับ ก็คือเดือนหนึ่งเนี่ยขั้นต่ำผมได้อยู่แล้ว 300 นะครับ ก็มาดูตัวนี้นะครับเนี่ย ขาดคะแนนอีก258 คะแนนนะครับพรุ่งนี้ผมก็คงได้ถอนแหละหรือไม่ก็วันนี้ได้ถอนนะ ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูว่าคะแนนผมหายังไงบ้างนะครับ ก็นับ 2 วันถอยหลังไปเลยนะครับก็ นับ 2 วันถอยเอ้ย2 วันถอยหลังก็ตามนี้ก็คือ1 วันกับ 24 ชั่วโมงที่แล้วที่ผมถอนไปนะครับก็ตีไป 2 วันเลย ก็ตามนี้นะครับ ก็นับมาวันใหม่นะครับ อันนี้ผมได้จากReferral Reward นะครับ ก็คือได้จากการเชิญเพื่อนนะครับ อันนี้ได้คะแนนมา 58 คะแนนนะครับ ก็พอๆกับที่ผมรับ 1 ชั่วโมงนั่นแหละก็ตามนี้ แล้วก็มากดรับทุกชั่วโมงนะครับ รับได้ทีละ 300 แล้วก็ XP up level จะได้ 60 นะครับ ก็คือประมาณนี้ โอเค กดไป นี่ก็คือทำแบบสอบถามผ่านนะครับของ Monlik ก็คือตัวนี้นะครับ ได้มา 7,000 คะแนนนะครับ 7,668 คะแนน แล้วก็บวกกับอีก 42% นะครับ มันก็เลยจะได้เยอะนะครับ ก็ตามนี้ ของเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ 10,000 คะแนนนะก็ตัวนี้นะครับมัน ก็รับ 10,000 คะแนนเนี่ย มันจะได้รับคะแนนอีก 400 นะครับ แล้วก็ไปรับในส่วนของQuest Reward นะครับ มันจะมี Quest ให้คะแนนถึง 2,000 คะแนนถึง 5,000 แล้วก็คะแนนถึง 10,000 นะครับ เนี่ยมันก็จะรับคะแนนตามลำดับ ถ้าคะแนนถึง 20,000 เนี่ย วันหนึ่งก็จะรับอีกเพิ่มอีก 1,000 นะครับ ก็ตามนี้ ผมก็เลยได้เร็วนะครับ นอกนั้นก็มันไม่มีแบบสอบถามอะไรมาก็รับทุกชั่วโมงไปนะครับ ก็สุ่มไปในส่วนของวันนี้นะครับเนี่ย อันนี้ 7 นาฬิกาพอดีปุ๊บเนี่ยมันจะได้คะแนนจากการเชิญเพื่อน อันนี้ได้มา57 คะแนนนะครับ57 คะแนนเนี่ยมันก็ช่วยเราได้ขึ้นมาเร็วขึ้นนะครับ ไม่เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็สะสมไปเรื่อย ในส่วนของผมรับทุกชั่วโมงเรียบร้อยนะครับ อันนี้เช็คอินทุกชั่วโมงปุ๊บ แล้วก็รับ เช็คอินประจำวันนะครับก็รับมาอีก300นะครับ ทีนี้เนี่ยก็ทำแบบสอบถามผ่านนะครับ วันนี้รู้สึกว่าทำผ่านไป3ฉบับนะ ตัวที่ไม่ผ่านเนี่ยมันจะได้แค่ 44 ก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ทำผ่าน ตัวนี้เนี่ยน่าจะ 1,900 คะแนนเนี่ยแต่ว่ามันบวก 41.98% นะครับก็เลย ได้ไป 2,400 นะอันนี้ของ มอลลิกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลเวลผมอัพด้วยนะครับในส่วนของวันนี้เนี่ย เลเวลจาก 76 กลายเป็น 77 นะครับ มาดูในส่วนของล่าสุดนะ ทำแบบสอบถามผ่านนะครับตัวนี้ของมอลลิกนะครับ ได้มา 8,234 นะจริงๆมันได้ 5,700 แต่ว่าบวกกับ 42.95% นะครับ ก็คะแนนถึง 10,000 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เพิ่งทำไปสดๆร้อนๆนะครับก็คือ 20 นาทีที่แล้วนะครับ เนี่ยก็ทำของ BitLab ตัวนี้เนี่ย400 กว่าคะแนนนะแต่ว่าบวกกับ 43% เนี่ยก็ได้ไป 708 นะครับ ก็ตามนี้นะครับในส่วนของไทม์ไลน์ที่ผมหาคะแนนมาได้นะ ก็คงใกล้ได้ถอนแล้ว เดี๋ยวขอดูในส่วนของหน้าที่ผมเล่นนะ ตอนนี้เนี่ยผมเช็คอินประจำวันก็อยู่ที่ 303 วันนะครับจริงๆเนี่ยผมเล่นมา ตัวนี้เนี่ยก็คือ 1 ปีกับ 1 เดือนแล้วนะครับ ผมเล่น เอ้ยไม่ใช่ดิ1 ปีกับประมาณ 2 เดือนนี่แหละ1ก็เล่นมาก็นานพอสมควรนะครับ1 ปี 2 เดือนนะ ช่วงนึงผมลืมเช็คอินไปวันหนึ่งผมก็เลยนับใหม่ ก็นับใหม่ก็ได้303 วันแล้วนะครับ ก็ตามนี้ โอเคทีนี้ในส่วนของ Offer Wall นะครับ ผมก็อย่างที่เห็นนะผมเล่นตัวไหนบ้างนะครับก็มี BitLab นะครับ ก็ตามนี้ บางอันผมจะไม่ทำแบบสอบถามให้ดูนะก็คือทุกคลิปเนี่ยส่วนใหญ่ผมทำให้ดูละ ก็มี BitLab แล้วก็ Monlix เนี่ยผมเพิ่งเล่นได้4 วันนะ 4-5 วัน เพิ่งรู้ว่ามันได้คะแนนเยอะนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ที่ผมเลือกนะครับส่วนใหญ่ ถ้าตัวนี้มันขึ้นดาวมา5 ดาวเนี่ยเรามีโอกาสที่จะทำผ่านค่อนข้างสูงนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่ผมคลิกมาประจำมันจะมีให้สุ่มของยูโนะนะครับส่วนใหญ่ที่ทำผ่านก็จะเป็น 1,500 คะแนนแล้วก็ 1,900 คะแนนนะครับก็ตามนี้ ลองคลิกไป แต่ว่าน่าจะไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับค่อยทำใหม่ มาดูส่วนของ เขาเรียกอะไรการถอน แล้วแต่ว่าใครจะถอนเข้าอะไรนะครับ หลักๆผมถอนเข้า True Money Wallet นะครับ หรือใครจะถอนเข้าส่วน Gift Voucher ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เลย มันจะมีตัวที่ถอนน้อยอยู่ Tesco Lotus ก็ 100 เหมือนกัน ถ้าเติมเงินมือถือเนี่ยจะใช้ อันนี้ 40 บาทนะครับ เป็น AIS มาดูว่าใช้คะแนนเท่าไหร่นะ ใช้คะแนน 10,000 นะครับ 11,100 นะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าเติม 50 บาทก็ 13,900 นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะสะดวกตัวไหนนะครับ โอ้โห มีตั้งแต่ เติมตั้งแต่ 40 บาทนะครับ 50 บาท 60 70 80 90 100 150 200 ไปถึง 1,000 นะครับ ก็ตามนี้ ในส่วนของอีก ID หนึ่งผมนะครับ ผมเล่นไป 2 ID นะ ก็คือ ID ผมสร้างใหม่มาตอนนี้เล่นมา 61 วันนะครับ คะแนนตอนนี้อยู่ที่ 22,000 ละ ก็คงใกล้ได้ถอน อันนี้พอดีทำแบบสอบถามมันมีมาชุดหนึ่งนะครับ ได้มา 2,000 คะแนนก็คะแนนก็ค่อนข้างขึ้นมาเยอะนะครับ ก็พยายามเช็คเล่นเรื่อยๆนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ย คือมันก็ต้องใช้ความอดทนในการเล่นพอสมควรนะครับ มันปลิวก็ทำใหม่ไปเรื่อยนะ ของผมก็ทำเช่นนั้นนะครับ ก็เลย เราก็ได้เงินมาเรื่อยนะครับ ก็พอได้ ใช้ค่าขนมต่างๆนะ อันนี้ก็ไม่ได้ขอตังค์แม่ใช้นะครับ มันก็ ประหยัดไปอีกทางนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้มาดูส่วนของ Leaderboard นะ เมื่อวานนี้ผมก็ดูนะ แต่ว่าผมอยู่อันดับที่ 10 กว่านี่แหละ โอ้โห มาเห็นเขาเล่นแบบ คนไทยนะครับ ได้วันละ 200,000 กว่าคะแนนนะครับ เนี่ย อันนี้ของคนไทยนะครับ มาดูของเมื่อวานเนี่ย เขาได้ 280,000 คะแนน ถามว่าคิดเป็นตังค์เท่าไหร่นะครับ 1,000 บาทเลยนะ ไม่ได้ถูกๆนะครับเนี่ย ได้วันละ 1,000 บาทนะ แล้วก็ถ้าติดท็อป 1 เนี่ยจะได้คะแนนด้วยนะครับเนี่ย ได้คะแนน 5,000 มันจะมี 1 ถึง 10 นะครับ อันดับ 2 2,000 อันดับ 3 3 เอ้ย 1,000 คะแนน ส่วนอันดับ 4 ถึง 10 เนี่ยจะได้ 500 คะแนน ส่วนผม วันนี้ได้คะแนนอยู่ที่ 13,038 นะครับ ติดอันดับอยู่ที่ 23 นะ ก็คงไม่ได้โอกาสกับเขานะครับ เพราะว่า ขั้นต่ำสุดเนี่ยก็คืออันดับ 10 ก็ 24,000 คะแนนแล้วนะครับ ซึ่งผมไม่เคยได้ถึง 20,000 คะแนนนะครับ สูงสุดก็คือได้นี่แหละ 13,000 คะแนนเนี่ย ถือว่าได้เยอะสุดละ ในส่วนของรายเดือนนะครับ อันนี้มันจะมีโอกาสได้ 50,000 คะแนนนะครับ อันนี้ยังเป็นของต่างประเทศนะ คนไทยก็ อันดับ 2 แบบติดๆนะครับกับอันดับ 1 นะครับ ห่างจากอันดับ 3 ไป 1 ล้านอ่ะคิดดูนะครับ คือห่างแบบสุดๆ ส่วนผมวันนี้วันที่ 11 นะ ก็ได้มารวมๆเนี่ย 50,000 คะแนนนะครับ ก็ตามนี้ โอเค ทีนี้ปิดท้ายนะครับ มาดูในส่วนของการถอน เดือนนี้เนี่ยให้ดูว่าผมถอนไปทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ ก็คือ2 ครั้งแล้วนะครับ ผมว่าพรุ่งนี้จะเป็นครั้งที่ 3 นะดูจากคะแนนนะครับเนี่ย 27,542 ขาดอีก200 กว่าคะแนนเนี่ย ผมก็จะถอนอีก 100 นะครับ ก็ตามนี้ อันนี้ผมจะถอนครั้งละ 100 นะ ก็กดไป เรทช่วงนี้ค่อนข้างต่ำนะ อยู่ที่ 27,800 นะครับ คือผมเคยแลกแพงสุดอยู่ที่ 30,650 ก็ตัวนี้แหละ น่าจะเยอะสุดแล้วมั้ง 30,650 นะครับ ตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีเลย เหลือแค่ 27,800 นะครับ ก็ถ้าทำได้เนี่ยก็ได้คะแนนเยอะ ได้เงินเยอะเหมือนกันนะ ก็ตามนี้นะครับ คือขาดนิดเดียว รอบนี้ใช้เวลา 2 วันก็เกือบถึงละ หลักๆก็น่าจะเป็น 3 วันเหมือนเดิมนะครับ เดือนนี้เนี่ยถ้า ผมจะลองพยายามดูว่ามันจะได้ถึง 1,000 ไหม ก็ลองทำไปเรื่อยนะครับ ถ้าแบบสอบถาม เดี๋ยวลองดูว่าจะพยายามได้แค่ไหนนะครับ บางทีถ้าได้คะแนนเยอะเนี่ยจะถอนแบบ1,000 ทีเดียวเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ